หอบลูกกลับไทย คัมแบ็กซีรีส์ นางเอกสาวฟ้า ยงวรีตัดสินใจพาลูกสาวน้องโจแอนนามารีกลับเมืองไทยมาเยี่ยมคุณยายครั้งแรก หลังจากหายหน้าหายตาไปแต่งงานและใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกากับสามี วิลเลียม คาวานอร์ล่าสุดฟ้า ยงวรีกลับมารับงานซีรีส์กับต้นสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี อีกครั้ง เพราะผู้ใหญ่ตามกลับมายืนยันว่าไม่ได้หันหลังให้วงการบันเทิง เขาเรียกว่า life balance มีจังหวะที่โอเคเราทำงาน พร้อมที่จะสร้างครอบครัว พร้อมจะมีลูก เราก็มี เป็นการวางแผน ไม่ใช่ว่าต้องทำทุกอย่างไป ทำทำมันไม่ใช่แพทเทิร์นแบบนั้นในขณะที่สามีนักบินอยากให้กลับอเมริกามาก แต่อย่างที่บอกว่าเจ้านายเรียกกลับมาก็เลยต้องกลับมาเขาก็เข้าใจ ส่วนลูกก็มาอยู่กับที่ไทยด้วยกัน เพราะอยู่อเมริกาไม่มีคนช่วยเลี้ยงลูก ตนเลี้ยงคนเดียว เพราะฉะนั้นตั้งใจไว้แล้วว่าถ้าคลอดช่วงที่ลูกยังเล็กๆ อยากเอากลับมาที่ไทยเพราะมีพี่เลี้ยง มีคุณแม่ ครอบครัวซัพพอร์ต ซึ่งครอบครัวฝั่งฝรั่งจะไม่ช่วยกันเลี้ยงลูก จะเลี้ยงเองของใครของมัน โดยสามีก็จะบินไปบินมาตลอดเพราะคิดถึงลูก ค่ายก็ตามตามมาตลอด แต่พอมีลูกค่ายก็ไม่กล้าจะตามมาก เพิ่งมาล่าสุดเลยที่ผู้จัดการถามว่าจะกลับมาหรือไม่กลับมา จะได้วางแผนถูกก็เลยกลับ ถามว่ามีวางแผนยังไงไว้บ้าง ฟ้าก็ยังรักงานแสดงอยู่ ก็ยังมีหลายๆอย่างที่อยากทำ เดี๋ยวนี้วงการบันเทิงมันไม่ได้ตายตัวเหมือนเมื่อก่อน เดี๋ยวนี้สมัยใหม่มาก ก็อยากทำอะไรที่ไม่เคยทำ แต่ในขณะเดียวกันยังเป็นคุณแม่ได้ มันก็คือการวางแผนค่ะ